สวัสดีค่ะ Socialcam และก็ Facebook นะคะ กลับมาพบกับเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะ ทุกคนกำลังรอคอยคลิปนี้อยู่ใช่ไหมคะ แต่ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเปิดเผยความจริงในแง่มุมที่ทุกคนไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ แล้วก็คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อคุณเท่านั้นที่จะเป็นคนตัดสินเองนะคะ โอเคเนาะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือเมื่อเช้านี้เพชรก็ตื่นนอนมานะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยก็ได้มาเช็คโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็ได้มีแฟนคลับกิตติมศักดิ์ VIP ท่านหนึ่งนะคะ ได้ส่งข้อความเข้ามา แล้วก็ได้ส่งรูปภาพได้ capture ข้อความที่เพื่อนสนิทคนหนึ่งของเพชรที่เคยอยู่ร่วมกลุ่มกันมาเนี่ยนะคะ ได้แฉแต่เช้าออกสื่อโพสต์นู่นนั่นนี่ด่าพวกเราเองเนี่ยนะคะ ก็เลยต้องอารมณ์ขึ้นและก็เป็นที่มาของคลิปวันนี้นะคะ แก๊งของเรานะคะก็คือแก๊งนางฟ้าปกติแล้วเนี่ยก็จะมีนกมีกล้วยมีเดย์นะคะ แล้วก็มีน้องเตยเนาะส่วนผู้หญิงคนนี้เราขอใช้อักษรย่อว่าผอพึ่งแล้วกันนะคะผอพึ่งคนนี้ก็ได้เข้ามาในกลุ่มของเรานะคะ เป็นประมาณปีกว่าเนาะหลังจากที่เราได้คบกันมาก่อนหน้านั้น10 กว่าปี ซึ่งเราสนิทรู้ใจเชื่อใจ มองตารู้เรื่องอ้าปากรู้เลยว่าจะคิดอะไรเนาะ ผู้หญิงคนนี้ก็ได้เข้ามาในกลุ่มพวกเราก็ได้ให้การต้อนรับนะคะ ให้การเวลคัมเป็นอย่างดีนะคะ ก็คบกันมาเรื่อยมานะคะ ให้ความจริงใจแล้วก็สนิทสนม คิดซะว่าเขาเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นสมาชิกที่พวกเรารับเข้ากลุ่มแล้วเราก็รักเขานะคะ เหมือนเพื่อนคนหนึ่งเนาะมีอะไรเราก็จะแนะนำกันตลอดเวลานะคะ อันนั้นคุณทำมันไม่ดี อันนี้คุณทำมันไม่ได้นะคะ เราก็จะแนะนำแล้วก็รักกันมา ก็เที่ยวด้วยกันมาทุกอาทิตย์นะคะศุกร์เสาร์เราก็จะเจอกันปาร์ตี้กันเนาะหลังทีนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ของเพื่อนฝูงว่าเมื่อเราคบกันไปนานๆเนี่ย คนที่เราไม่เคยได้สนิทกับเขามาก่อนเนาะบางทีนิสัยบางอย่างมันก็ยังไม่ได้ออกมาเนาะตัวตนที่แท้จริงก็ยังไม่ค่อยถูกเปิดเผยเท่าไหร่นะคะ ก็เลยพอดีว่าธาตุแท้ของผู้หญิงคนนี้ก็ได้ออกมานะคะ เรื่อยๆเนาะก็จะเป็นผู้หญิงที่ ชอบพูดเอาตัวเองเนี่ยดีหมด แล้วก็ชอบแฉเพื่อนตัวเองให้คนอื่นฟัง ซึ่งคนอื่นในที่นี้ไม่ได้มีบทบาทกับชีวิตนางเลยนะคะ แต่นางก็จะชอบเอาเรื่องในกลุ่ม ซึ่งมันไม่สมควรปะมึงเป็นเพื่อนกันน่ะ <coughs> เพื่อนสนิทกันน่ะเขาไม่ควรที่จะเอาเรื่องเพื่อนในกลุ่มเนี่ยไปพูดให้คนอื่นฟังใช่ไหม <coughs> อันนั้นเป็นเบเบหรือเปล่าเป็นเบสิกของการคบเพื่อนหรือเปล่าคะ เนาะก็นางก็จะเป็นคนอย่างนี้ ทีนี้เราก็จะรู้กันโดยอัตโนมัติว่าทุกศุกร์เสาร์แก๊งเราจะต้องไปเที่ยวอยู่แล้วเนาะอันนี้คือที่มาเนาะจุดเริ่มต้นของการแตกหัก เนาะ ทีนี้พฤติกรรมนางก็ไอเราไม่ว่านางหรอกนางจะมั่วผู้ชายนางจะกินเด็กเสิร์ฟนางจะกินนักร้องนางจะกินดีเจนางจะกินผู้ชายชั้นต่ำหลายแหลกทั้งหลายก็เรื่องของนางเนาะ มันเป็นหีของนางเอาปะมันเป็นหีของคุณเนาะเราไม่ได้ว่าอะไรคุณหรอก แต่บางทีคุณอยู่ในกลุ่มคุณต้องรักษาภาพพจน์หน่อยไหม คุณจะกินผู้ชายคุณควรจะมีวิธีกินที่แนบเนียนและกินผู้ชายที่ต่อยอดมีประโยชน์กับชีวิตคุณหน่อยไหมคุณกินผู้ชายควรจะกินเพื่อให้ทุกคนสรรเสริญคุณไม่ได้มองคุณต่ำลงถูกไหมคะเป็นผู้หญิงนะคะรักตัวเองนะคะและคุณเป็นผู้หญิงที่สกปรกมาก ผมเหม็นไว้ผมยาวเพื่อ เป็นผู้หญิงยืนดูดบุหรี่เพื่อ เป็นผู้หญิงไม่ดูแลตัวเองเป็นเพื่อ เป็นแม่ของลูกเพื่อ ไม่มีคุณค่าในตัวเองเลย ทีนี้ก็คบกันรักกันอยู่ดีๆนี่แหละ มีอยู่แค่ศุกร์เดียวทุกคนเหนื่อยมาก ลืมบอกนางว่าจะไปเที่ยว เพราะทุกคนต้องรู้กันอยู่แล้ววันศุกร์อัตโนมัติ automatic ทุกคนต้องไปเที่ยวถูกไหมคะ หลังจากนั้นเราก็ไปกันเนาะนางโทรมาตอน1 ทุ่มดิฉันมีหลักฐานในโทรศัพท์มือถือนะคะว่านางโทรมาถามว่าไปเที่ยวหรือเปล่าซึ่งดิฉันก็ได้บอกว่าไป มันพลาดตรงไหนรู้ไหม เราก็นึกว่า5 ทุ่มเพื่อนจะมาเนาะแต่เราก็แค่ไปนั่ง soft drink กันก่อนที่ร้าน Yes Outside Speed ก็แค่นั้น นาง SMS ข้อความมาเลยค่ะเข้าโทรศัพท์มือถือของดิฉัน ถ้าพวกมึงจะแบนกูออกจากกลุ่มก็พูดกับกูดีๆ ไม่ใช่ทำแบบนี้ ช็อกสิพูดได้ยังไงอ่ะ นี่เหรอคบมาปีกว่าแต่มาใช้คำพูดแบบนี้กับเพื่อนตัวเอง ไม่เข้าใจเนาะ หลังจากนั้นตื่นเช้ามาค่ะ นางก็ลบดิฉันออกจากเพื่อนนางใน Facebook นางก็บล็อกดิฉันเลยเพื่อที่ไม่ให้ดิฉัน เห็น Facebook ของนาง เพื่อนสนิทลบเพื่อนตัวเองออกจาก Facebook ช็อกสิคะ เป็นคุณคุณรู้สึกยังไงอ่ะเขาไม่ต้องการเป็นเพื่อนกับฉันแล้วหรอเขาโกรธฉันมากขนาดนั้นเลยหรอ ลบเฟซดิฉันบล็อกดิฉัน ลบเฟซสามีดิฉันบล็อกสามีดิฉัน หลังจากนั้นนางก็ลบเพื่อนทุกคนที่เคยไปเที่ยวกับนางออกจาก Facebook ของนาง โอเคป่ะชัดเจนเนาะ หลังจากนั้นนางแสดงเจตนารมณ์แล้วว่านางเหวี่ยง นางไม่ต้องการคบกับพวกดิฉันอีกต่อไปและเพื่ออะไรดิฉันจะต้องแคร์ในเมื่อพวกดิฉันไม่ใช่คนผิด คุณเป็นคนเลือกเองคุณเป็นคนลบ and block คุณเป็นคนเลือกเองนะคะ หลังจากนั้นคุณก็ได้ออกจาก Facebook ของพวกเราไปเนาะ ก็จบไปหลังจากนั้นโอเคในเมื่อคุณเลือกเราก็ตัดสินใจกันแล้วว่าเพื่อนคนนี้มันคงไม่ใช่เขาคงไม่ใช่สำหรับกลุ่มเราเราได้ลองแล้วนะคะไม่ใช่ว่าเราไม่เคยลองคุณเคยอยู่ในกลุ่มนางฟ้าของเรานะคะ1 ปีกว่าคุณน่าจะรู้นะคะว่าพวกเราดีกับคุณยังไงและเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันยังไงเนาะ โอเคหลังจากนั้นนางก็ไป แต่นางได้สร้างเรื่องราวไว้มากมายนะคะนางได้หยิบยืมหนี้เนาะได้หยิบยืมเงินทองจากเพื่อนในกลุ่มไปมากมายยืมเงินไปเปิดโรงแรมนอนกับผู้ชายยืมเงินไปเลี้ยงผู้ชายยืมเงินไปช้อปปิ้งนู่นนั่นนี่ สัญญาแล้วสัญญาอีกว่าจะใช้คืนเนาะตอนที่จะยังไม่ได้เลิกคบกันเนาะ หลังจากนั้น เราเลิกคบกันเนาะแต่การที่เลิกคบกันไม่ได้หมายความว่าคุณจะละทิ้งความรับผิดชอบใช่ไหมคะคุณเป็นมนุษย์คุณเป็นคนที่ต้องมีศักดิ์ศรีในตัวเองนะคะเราก็บอกให้คุณคืนเงินนั้นมาซะคุณไม่มีเงินสดให้ก็ไม่เป็นไรนะคะคุณสามารถจะผ่อนจ่ายพวกเราได้เพราะพวกเรานางฟ้าจริง แต่เราได้รับคำตอบว่าทำไมกูต้องคืนเงินพวกมึงพวกมึงโพสต์ด่ากูขนาดนั้นก็ถือซะว่าหายกัน เป๊ะไหมคะกับคำพูดอย่างนี้เลิศเนาะงั้นขอยืมสัก200,000แล้วโพสต์ด่าพรุ่งนี้หายกันบ้างจะได้ไหมคะ ใช่เหรอไม่ใช่มั้งเนาะ โอเคก็จบไปหลังจากนั้นก็จิกกันไปจิกกันมาผ่าน Facebook มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็ทำไมอ่ะ ก็อยากจะด่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวกูจะพูดเรื่องอะไรก็เรื่องของกูมึงจะพล่ามเรื่องอะไรก็เรื่องของมึงก็พล่ามไปก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ แต่ทีนี้มันยังไม่จบอีก นางก็โพสต์นู่นนั่นนี่ซึ่งนางก็โพสต์เหน็บเหน็บแนมแนมนางก็ไม่ค่อยจะพูดความจริงเท่าไหร่หรอกน้องก็บ้าบ้าบอโพสต์ด่าเสร็จอีก2 นาทีต่อมานางก็ลบไม่รู้นางกลัวอะไรเนาะความจริงนางก็ไม่รู้จะกลัวทำไมถ้านางพูดความจริง แต่ตอนนี้ มันเรื่องใหญ่ค่ะ นางได้ไปคบกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเด็กวัยรุ่นนะคะดิฉันก็ไม่รู้จักเขาหรอกแต่ว่าวันนี้ฉันเปิดเฟซมาเขาก็ด่าดิฉันแรงมาก ผู้ชายคนนี้ชื่อน้องหมีเนาะชื่อน้องหมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้รู้จักกับน้องอะเนาะน้องก็ไม่เคยรู้จักกับพี่เนาะน้องก็เป็นผู้ชายเนาะแต่พี่ก็เข้าใจน้องแหละในแง่มุมของน้องน้องก็อาจจะเป็นสุภาพบุรุษปกป้องผู้หญิงที่ดีแล้วก็มีคุณค่ามันเป็นสิทธิ์ของน้องนะคะ น้องก็มาด่าพี่ว่าอะไรนะ งี้แหละพวกสันดานหมามันไม่มีอะไรจะคิดแล้วไง มันก็เลยหาเรื่องไปเรื่อยเนาะตัวเองเนาะนี่เลิศเนาะนี่เป็นคำพูดจากสุภาพบุรุษเนาะ ก็น่ารักดีนะเป็นการปกป้องที่เลิศมากแต่ดิฉันอยากจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะอย่าเสือกเนาะ ฉันไม่เคยรู้จักคุณนะและคุณก็ไม่เคยรู้จักฉันเพราะฉะนั้นคุณอย่าสารแนนะคะมันไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะโอเคเนาะเข้าใจเนาะมันเป็นเรื่องระหว่างฉันกับผู้หญิงอักษรย่อผอพึ่งนะคะ ยังไม่จบนะคะเขาก็บอกว่า ขอสักคำเถอะทุย เซเลบ ซอกเล็บขบหมา กรี๊ดค่ะกับคำนี้ทุยเซเลบซอกเล็บขบหมา เซเลบคืออะไรมึงรู้ไหมไอ้เหี้ย Celebrity in English นะคะ Dictionary แปลว่าผู้ที่มีชื่อเสียง ดิฉันมีชื่อเสียงนะคะ มีคนรู้จักดิฉันมากมายหลายคนบนโลกใบนี้นะคะ ดิฉันไม่ใช่กะโหลกกะลาที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่ใช่ no name นะคะ ขอจะบอกไว้ให้ก่อน เพราะฉะนั้นฉันจะเรียกตัวเองว่าเป็นเซเลบ ฉันจะเรียกตัวเองว่าเป็นเศษเล็บ หรือฉันจะเรียกตัวเองว่าเป็นเศษขี้เล็บขบหมาอย่างที่มึงสรรหาคำมาบอกกูก็เรื่องของกูเนาะ กูไม่ได้ไปเศษเล็บบนหน้าพ่อแม่ใคร กูไม่ได้ไปเดือดร้อนเศษเงินของใครเพื่อมารับประทานอาหารหรือว่าดำรงชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่เรื่องของเราอย่าสารแหน่ป่ะ ปกป้องได้นะคะ แต่ควรจะดูด้วยว่าปกป้องสิ่งที่มีคุณค่าน่าที่จะปกป้องอยู่หรือเปล่า โอเคเนาะ โอเค 10 นาทีละ เดี๋ยวเรามาต่อภาค2สัญญาว่าจะติดตาม จบ